ไม่ปวตองนที่ก๊อย่างนะก็ยองเลยนู้นะหอกกูยังหาโน่นเหรอแต่ก๊อตจะมาอ่าอยู่ตัวลู่นนเหรอพวตอาไม่อยู่จัวเจนะมาอยู่จี๋ฉีมาอยู่ยิงหาจะอยู่ตักู้อ่ะจ้ตุวปลามายนิตัวูลอนิส่งแม่เซ็งเจอตัวจกูมากูยิ่งจะเต้หนเลยให้กูยิ่งจะทักมองเลยวิ่นีจาลูกกูเลย เขาทีทำมาไม่สางเลยนัวหอกูตุ๊บปลามสวนมาไม่แค่ปูส่งการโอไม่เซ็นเจอตัวกังเปลยจะไม่รู้โทรศัาม,ม,าม,ม,ม,ามมาไม่โม่โม่สตาร์มาไม่จะเลยเตะทันทีไม่ปกเคยเออได้นัวฮะไม่ปกเคยสงสยัยแต่เอ้ยยอรเลยจางนี้ตาตาเลยมากูลูกขอนเจ้าดูตุ๊บหาตาจากูจ,กจอจ้าเลย bố sáu ở trang cổ lú sa nhóm cho cha mi bố sáng bao ở tại yoli họ ta ta cái bê là họ hà à ha hà à khó cái lú lú khó kỹ ở giao họ cảng cái bê จัดสาตอีหยางมาไยเป็อสื่อ่อหยางนะฮะอ้อยหยางรูมา้ยย่อตั้งก็ส่อหยางรูมาอย่างที่อีแต่๋ยวไป็นอยู่สือ那个เปิ้ลลู่สีขาวอันเดียห์หรอเปิ้ลลู่สาฮะเปิ้ลสั้เป็อสื่อ่อหยางเนาะตัวก็จัดสัตว์สัตว์หยางนะฮะมานฮาจูเ้那个เปิ้ลลู่ตาขาวนาะเป้ลลู่ตาขาวนมานหนุ่มกุย่ออีขอเก็หนื่มฮารูแต่เนื้อฮาจู เขาเอเหตุโอผลเหรอขอเก๋อจะจดย้อนไปลูกสางนอนามาตัเนามายอะอีตูจัวลยเยออีตูอารมณกัน้อยู่เลยความรู้สึกไปเนาะมามวนเดาใจเลยออยู่หาเลยตาโอเลยก็ปตังกูหาเหาะตู้เบาขตาดบตู้จื้ออยู่เลยกูยออยู่ลูกของเจ้าไหมตู้ขาดเบตู้จ้อยู่แต่จาอยู่จ้าจ้าจ้านูกวอีปลาเตอหลูออมงเตอตูปลาเตอ๊ เออสงแม่เซนเจือตัวแล้วพวกสงข้อความตัวแต่อยู่นี่มั่วมั่วซาแต่อยู่นี่เตะกัทันทีเนาะวิโยหาตายอยู่รู้าเอ้นำพาอยู่ในความรู้สึกไปเนาะไอ้อยู่หาโอเลยเนาะนะเหอมาเออกุ้มห้าจูจนเด็กก็เวลารู้สือก็อยู่ไปยกของเหนอมาเถารู้เสือก็อยู่ไปยกของอายุปู่ป้องใกลของป้องใกลเจ้าของเขามาอ่าอยู่ ตางไม่ก็อยู่จะอยู่ลูกตาเฮาสางนั่นเนาะแต่อยู่สางตาโอ้จกคงเอ้ยซึนจําเป็นก็ย่อยยัวมาวิยาอย่างของเนาะแຊ่มาออยู่เลยก็เฮ็ดผลລ็อยู่ลูกตาเฮาสางเอย่างได้ອา แต่อุลุอุโมงแต่ถกเกอแต่อยู่ยงอยู่อย่างขอวิญญาตายุรุษานนำพาอยู่ในความรู้สึกเหรอแต่ไอโอจะอยู่โออย่างหอนะเหอมาอ่าสุดทางนีนเด้อกูสังจาจะไปช่วยนี่ชุดนึงหรอฮ่ะตา

啊其实在你看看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 看你看看看你看看你看看你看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 看你看看看你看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 看看看看你看看看看你看看看看你看看看看看你看看看看你看看看看看看你看看看看看你看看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 看你看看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  bao nhiêu tuổi cô ạ, cô ta ta để lấy áo lông để tham gia lấy nó ta, à, là lấy trang nó nó lo, à, dạng lấy trang lo, lấy trang, à, cô ít là để bao nhiêu trang xa nó mua, ít kho kỹ vàng nữa họ, mua ít kho vàng còn nụ dài tu tu xa nào họ, mà Uh, sáng lúc sáng mong ta ế eh, eh, lê chàng lo là tế bố chắc càng ha cho tăng lên đó à lê bố chạy yếu hưu à ha à cho ta bố chứ mô lúc xa cho lúc cháu cho yếu lờ po mô cho nhỏ nhỏ mông mà bố bố tù mà yu ta kang lu a u yu vi yo le cha vi yo yu lu sa ko lu lu khang nai no no yu pao yu tu ko yu lu sa mua i kho ke ko a mua i lu chơ wang ma ho i lu chơ wang ai le ni ha o le na ta ta le yang le ko tang ko ha ha ta kho ke you yu oi tu ko yu zo ce lai to ce tao zu tao no ma ku yo ka ta de ko yu chai he po no yu he po cha cha tu ko yu sang tu ko lang ho yu zu so mo yu tu chua lo yu zu so mo yu tu alom à no cha lu o lu ho yu ha ta yu mo yu tu chua mo tu yu tu alom no cha lu o lu te me ku tao po no dau ja lo ho ha ta yu mo yu tu chua yu mo yu tu alom à no cha mo o te ko yang ho lu na ho มาอยู่โอเอยัง好ป哦到坡到宝梦好ยอว哟ยอตอยู่ไม่ยูตัวจ้านาะจ้ลูอรูนี่เหอไออยู่ทั้งหมดลูท้ายปัวอยู่เป็นท่าของอารมณ์นี่เหอเอหาโอเจอย่างอู้อย่างโน่โต坡โตมงกอยาตายอจะอยู่คูอยู่ลูซาจกดตเอยูยงศิอยู่รู้ตาฮาเนาะฮเราอยู่ยงใช้เหตุผลนะเมาอยู่โอจอยูเป้าฮาตา

พอก็อย่จเจลไลญใจเนาะย่ใช้ยอยู่ตัวอารมณ์น้ำเราอยู่ใช้ยอยู่จวนน้ำซื้อออยู่เป็นท่าของอารมณ์แต่อยู่อะไรเตาตัวซ่ามงเลยเตาหม้อซ่ามงเลยนะหอมาสำคัญเกินเกาอยู่จูปเป้าใช้เหตุผลอนันใดมาอยู่จะเป็นท่าของอารมณ์หมอมาโนโนกูฮาเลยเนาะซื้อกูยอมแพ้แสงห่าง